ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้า จ้า ขอบคุณจ้า มาเด้อ สุกแล้วมากินนำกันได้จ้าแซ่บๆ หอมกระเทียมจ้า หอมดีจ้าขนาด หอมห่วยห่วยจ้า กุ้งลงจ้า เฮาเตรียมไว้ก็เอาลงไปได้จ้า หอมห่วยห่วยบาดเฮาก็ สิปรุงรสนี่จ้าบัด อืมจ้ะ อืม ยำไข่จักหน่อยไข่มันสิแตกจ้ะ เปิดแก๊สจักหน่อยก่อน ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้า เฮาก็เตรียมบวบที่เฮาจะผัดจ้าเอาลงจ้า ใส่ไข่สี่ลูกจ้ะเนี่ย
ฮะ ที่ไหนที่ตู้เย็นเนี่ย
จ้ะ มาหอมแล้วเอากุ้งลงจ้า จ้า ผัดกุ้งจ้าเมนูมื้อนี้จ้า ผัดกุ้งใส่บวบใส่ไข่จ้ามื้อนี้ เดี๋ยวกระเทียมผัก ชอบกินผัก มักผักมักผลไม้จ้าหลาน ว่าว่า ว่าว่า จ้าขอบคุณจ้า มาเด้อ สุกแล้วมากินนำกันได้จ้าแซ่บๆนี่จ้า กำลังใส่หลายโอ้ยหม้อกระทะน้อยโพดจ้า กับปรุงรสด้วยน้ำตาล อืม นี่จ้า จ้า กากาเอา กาเอาจ้า รสดีจ้า สวัสดีจ้าข้าวคั่วคือเก่าละจ้ายายเฮ็ดอยากให้กินจ้าอืม ใส่ไข่สี่ลูกจ้ะเนี่ย
ฮะ ที่ไหนที่ตู้เย็นเนี่ย
จ้ะ ยำไข่ยังน้อยไข่มันสิแตกจ้ะ ใส่ไข่สี่ลูกจ้ะเนี่ย
ฮะ ที่ไหนที่ตู้เย็นเนี่ย
จ้ะ นี่จ้ะ กำลังใส่หลายโอ้ยหม้อกระทะน้อยโพดจ้า กับปรุงรสด้วยน้ำตาล อืมจ้ะ ยำไข่ยังน้อยไข่มันสิแตกจ้ะ ค่ะไข่ลงจ้ะ จ้ะ เฮาเตรียมไว้ก็เอาลงไปได้จ้ะ หอมห่วยห่วยบาดเฮาก็ สิปรุงรสไม่จ้ะล่ะ มาหอมแล้วเอากุ้งลงจ้า เป็นคนไทยจ้ามาเนี่ยกินข้าวเจ้าจ้า เช้านี่กินข้าวเจ้าจ้าเช้านี่จ้า ก้อยข้าว แซ่บบ่จ้าผักบุ้ง ไข่ลงจ้า แซ่บบ่จ้าผักบุ้ง ไข่ลงจ้า กุ้งเฮาใกล้สุกจักหน่อยแล้วเฮาก็ตอกไข่ลงจ้า ไข่ลงจ้า ใส่ไข่สี่ลูกจ้ะเนี่ย
ฮะ ที่ไหนที่ตู้เย็นเนี่ย
จ้ะ ยำไข่จักหน่อยไข่มันสิแตกจ้ะ หอมกระเทียมจ้ะหอมดีจ้าขนาด หอมห่วยห่วยจ้า กุ้งลงจ้า อันนี้เบิดอีก ทั้งงูเหี่ยวทั้งบวบจ้า หลานไส้มัก กุ้งเฮาใกล้สุกจักหน่อยแล้วเฮาก็ตอกไข่ลงจ้า จ้า นี่จ้ะ จ้ะ